เอาละค่ะกลับมาอัปเดตบริการดีๆกับทางรายการ
ครับ
Gossip Zaa กันต่อกับช่วงนี้ค่ะช่วง
ฮอต
Hot
Hot
ฮอต
Gossip
ปารัส
ปารัส
เอา
ซี่
ซี่
อ๋อเออใช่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 
ช่วงอะไรนะพี่
Hot Gossip เหรอแก
เคย Gossip ครับพี่น้อง
Hot Gossip
Gossip ช่วงแรก
Hot Gossip มาช่วงแรก
เออไม่ตะกี้ยังไม่กินข้าวมันต้องกินข้าวก่อนนี้
อ๋อ
เติมพลังเติมพลัง
คือต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบที่จะยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับต้องดูช่วงนี้เลยนะครับนอกจากว่าภาพที่คุณจะได้เห็นแบบชัดๆเต็มตาเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับก็ยังเป็นข่าว
อืม
gossip ที่จะผ่านทางส่งผ่านทางโทรศัพท์คุณยังไงซิบอกไปสิ
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้มีข่าว Express ของเรานั่นก็
เรียกว่า
อ่ะ
คือข่าวว่าโรมแจงภาพหลุดควงสาวช้อปปิ้งแค่น้องค่ะก็คุณโรมรัชตะเนี่ยนะคะเขาก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีละครที่เราอัปเดตไปเมื่อกี้ที่เล่นคู่กับคุณซูซี่นะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าแบบว่าเล่นกับคุณซูซี่เนี่ยก็จริงๆก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ส่วนภาพหลุดที่ไปเดินพารากอนควงสาวนั่นน่ะ
บ่อยไว้ทุกวัน แกหัวเราะอะไร แค่ลม
หนูยังหัวเราะกับช่วง Hot Gossip อยู่เลยพี่
ทุกวันเขาชี้แล้วเขาเข้าใจ
อ้าวคุณโรมเขาก็บอกว่าชี้แจงว่าเป็นแค่น้อง
เขาชี้แจงเป็นแค่น้องนุ่นแก
แล้วถ้าเกิ
ไม่ใช่สาวทั้งเส้นนะ
ดสมมติใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้ทำยังไงคะ
ง่ายๆค่ะกดมาที่นะคะดอกจัน482 5989 0025แล้วกดโทรออกนะคะสมัครวันนี้รับฟรี7 วัน
เขาอะไรนะ อะไรนะ
สมัครวันนี้รับฟรี7 วัน
อะไรวะ
7 วัน
อ๋อ 7 วัน เออ7 วัน7 วันนะชัดๆหน่อยนะ
นะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์ก็รับไปเลยเว็บลิงก์ของเรานั่นเองนะใครอยากเป็นเหมือนปะปาลัสซี่เองอัปเดตข่าวตลอดเวลาเรื่องของดาราที่คุณรักคุณชอบและมากกว่านั้นวันนี้เรามีคลิปของใครมาฝากครับพี่นนท์
ครับ ของพี่บีมสรัญยูกับชาชานั่นเองนะครับจะเป็นยังไงไปดูดีกว่าครับ
โอ้โห
ยัง พี่ชายของผมเองครับคนนี้นะ
นับถือกันยัง
ก็ บอกว่าอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าอย่างนี้ครับว่าชาชาเนี่ยนะโดนพี่บีมทำร้ายบ้าง คือพี่บีมซาดิสบ้างอะไรบ้างแต่ก็โดน confirm นะครับว่าเขาเนี่ยถ้าเป็นคนรักใครเขาถนอมนะแต่ว่าถ้าอยากให้เขาได้เล่นขึ้นมาเหมือนกันเขาจะเล่นแรง นะครับเตะน้องเดี๋ยวนั่นไม่ใช่นะครับไม่ใช่พี่บีมกับชาชานะตะกี้นะ
อ๋อเพราะว่า
อันนั้น
ก็ตอนนั้นเห็นภาพหลุดล่าสุดที่หลุดออกมามันเป็นภาพที่แบบว่าเขา แบบบีบคอ
เขาเล่นกันอะไรอย่างนี้
แต่คือแบบว่าหลายๆคนมองว่าเฮ้ยคุณบีมซาดิสหรือเปล่าทำไมทำรุนแรงแบบนี้
บางครั้งเพื่อนเราก็ชอบเล่นกันอย่างนี้นะคือแบบว่าเล่นเล่นกันมากกว่ากลางห้างคงไม่มีใครบีบคอกันตาย
ใช่ คือจะไปนั่งทะเลาะกันกลางห้างเลยเหรอ
แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นกระแสประเด็นได้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราทำอะไรที่มันคิดไม่ถึง
และอย่างอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่างี้ครับคือภาพลุคของพี่บีมเนี่ยจะดู bad boy
อ่ะ
และอย่างล่าสุดเนี่ยพันทิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมังขึ้นกระทู้แนะนำเลยนะในเรื่องราวของการจัดรายการของพี่บีม
ใช่
ว่า
ว่าจัดว่าสอบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะทำไมถึงต้องพูดเรื่องใต้สะดือบ่อยทำไมต้องแบบมีศัพท์แสลง
แล้วเขาก็ชอบพูดว่าผู้หญิงแบบว่าคือใช้คำพูดค่อนข้างแรงตรงก็เลยมีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายอย่างนี้ไม่แมนเลยนะ
ใช่
แรงไม่แงอะพี่เอาง่ายๆ เราพูดได้นะคะ เพราะเรื่องนี้เคยเป็นข่าวแล้วถึงขั้น
ครับ
ตอนนั้นที่น้ำท่วม
เออ
กรณีคุณบีบอกว่านี่เลย เอาบุหรี่ดิ เอาบุหรี่กับ
ถุงยาง
ถุงยางอนามัยไปแจกเขาสิ
แก้เครียดแก้เครียด
แกเครียด แรงปะพี่
เขาเป็นคนพูดแบบโผงผางอะเออ
ไม่เขาเป็นคนสไตล์การจัดรายการเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือโอเคล่ะคือบางครั้งเนี่ยคือในมุมของผู้ใหญ่ที่ฟังส่วนใหญ่รับไม่ได้ไม่มีใครรับได้หรอก
อืม
แต่ว่าสไตล์เขาเป็นอย่างนั้นซึ่งต้องทำใจกับคลื่นนี้ดีเจจะเป็นอารมณ์นั้นนะครับโอเคครับจะยังไงก็แล้วแต่ก็รอติดตามแล้วกันกับพี่บีมนะ
อ่ะเราได้ขายหนังสือนิดนึงดีกว่า
แล้วก็หนังสือเล่มใหม่ของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่สนใจไป
อันนี้
happy หลั่นล้าและมากกว่านั้น ข้างในเล่มนี้ขอบอกว่าเป็นภาพอเล็กถ่ายแบบด้วยนะ
ครับ
ใช่แบบว่าน่ารักน่ารักมากเลยรีบไปหาซื้อดูนะคะแล้วก็นี่วีเจจ๋ามีหนุ่มควงคนใหม่แล้วแต่หนุ่มคนนั้นจะเป็นใครเนี่ยต้องไปหา
เออ
ครับ
ซื้อในเล่มนี้เพราะว่าวางแผนวันนี้วันแรกนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับอย่างที่เมื่อวานครับเราพูดถึงหนังสือไปนะครับก็
เฮ้ยเมื่อคืนโดนัทดูด้วยอ่ะสนุกสนุกจริงๆ
จริงเหรอสนุกป่ะ จริงเหรอคู่แค้นแสนรักนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนครับจับซุปตาหลายคนมารวมกันไม่ว่าจะเป็นพี่ชาคริตแย้มนามพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็น้องน้องก้าวแก้มบุ๋มพี่อ้วนรังสิตแล้วก็พี่นาเดียนิมิตนะครับแล้วก็น้องลูกพี่ตั๊กชื่ออะไรนะพี่ตั๊กพี่นุ้ยอะ
9
น้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ
นะในเรื่องนี้เขาชื่อภูนะภูป่ะน้องภูป่ะ
ใช่พี่ภูพี่ภูคนนี้จะเป็นพี่ภู
พี่ภูนะครับก็เล่นด้วยนะซึ่งพี่ภูหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าปลื้มพี่อ้ำมาก
อืม
นะครับก็นะอิงดาวนะพี่อ้ำรับบทเป็นอิงดาวนี่เองก็หาซื้อได้นะครับตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับอย่าลืมแล้วกันนี่เป็นของทาง Gossip Star ของเรานะครับ
เรียกว่าอัปเดตเรื่องราวของหนังได้ก่อนใครตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าไปอ่าน
ใช่
SMS ก่อน
นี่
เดี๋ยวไปตำนาก่อนนะครับที่รัก ทำนาเหรอ
เฮ้ย
มีดวง
มีดวงด้วย
เรียกว่าเลิศจริงๆคุณผู้ชมค่ะเล่มนั้นก็มีดวงเล่มนี้ก็มีดวงแล้วเมื่อกี้ปิ่นก็อ่านดวงแม่นแบ้
อยากเขาตบปากทีนะแม่ปิดตาเลยนะผมขอตบปาก
แม่นเว่ แม่นเว่
ดวงแม่นแม่นแม่เลย
นี่ขนาดมันป่วยมันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อคืน แม่แต่ผมยังไม่ลืมเพชรนะแม่นะผมยังไม่ลืมนะ
ครับเป็นดีอีนะครับโอ้ช่วงหน้า
โอเคครับ ช่วงหน้า
ระเบิดเวลาจะเป็นของใครเดี๋ยวพี่นนท์จะแถลง
นนท์เอามาฝากช่วงหน้าเดี๋ยวนนท์จัดเองครับกับหนุ่มปะ
สาว
สาวสาวสองสาว
สองสาว
ไม่มีหนุ่มเลย
เดี๋ยวเขาต้องมีเรื่องหนุ่มบ้างแหละสักเรื่องนะครับเรื่องนี้
อ่ะช่วงนี้ขอขอบคุณ Gossip Star Gossip Zaa ของเราด้วยนะคะช่วงนี้ไปเบรกก่อน
โอเค นี่โอเคครับ
I don't care.